พระเกียรติก้องกังวานไกลไปทั่วฟ้า 5 ธันวาพาหัวใจไทยสุขสันต์ ทุกแห่งหน นอบน้อมพร้อมเพรียงกัน ขอพระองค์เกษมสันต์นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัท NBC Ad จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ไหนเมื่อไรถ้ารู้เป็นต้องไป ไปค้นหามาให้ชม หลากหลายมากมายในโลกใบกลมๆผสมกับสิ่งที่สวยงาม ทุกเรื่องราวที่มากมายบอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการปากต่อปากรายการที่บอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆจากปากคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าเรื่องนั้นจะอยู่ไกลแค่ไหนถ้ารู้ถึงหูเราสองคนเราจะนำมาบอกกันปากต่อปากทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับ 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆบอกกันนะครับส่ง SMS มาได้เลยที่ 4111255 นะครับสวย
วันนี้รายการปากต่อปากมีเรื่องจะพูดกัน
ครับ เรื่องอะไรครับอาจารย์
ลงหนังสือพิมพ์เป็นประจำทุกวันนี้นะคุณผู้ชมเรื่องคดีต่างๆฉกชิงวิ่งราวลักทรัพย์ปล้นจี้ข่มขืน
ครับ ครับ โอ้
โอ้ยรู้ไหมว่าพวกเหล่านี้พอทำผิดแล้วก็ถูกจับไปขังคุก
แน่นอนที่สุดเลย
จำนวนผู้ต้องขังนะปัจจุบันมีถึง 240,757 คน
ตัวเลขแม่นมาก
เยอะมากเรารู้ไหมพอเข้าไปอยู่ในคุกเสร็จนะเดี๋ยวก็ประท้วงบ้างละจะแหกคุกบ้างละกรรมเวรจริงๆหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบคืออะไรรู้เปล่าเรือนจำ
ครับ คือ ถ้างั้นตอนนี้เราจะมาคุยกันนะครับถึงการดูแลบำบัดทั้งร่างกายจิตใจและอาชีพของพวกเขาเหล่านั้นกันนะครับกับแขกรับเชิญของเราครับพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์ชัยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ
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 ขอเชิญท่านอธิบดีเลยนะ
สวัสดีท่านเจ้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านครับโอ้โหวันนี้ผ้าคลุมไหล่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ
สวยนะ
ครับฝีมือของทัณฑสถานหญิงกลางครับ
ทัณฑสถานหญิงนึกว่าทัณฑสถานชายทำนะคะ ท่านคะมีคนเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้คนบางจำพวกเนี่ยเขาไม่เกรงกลัวความผิดและอาญาบ้านเมืองเขาไม่กลัวคุกตารางกันแล้วท่านว่ายังไงคะเขาพูดกันอย่างนี้ค่ะ
ก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยตัวเลขของผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ทางกรมราชทัณฑ์เองเราก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าอัตราการขยายตัวการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ต้องขังเนี่ยมันเยอะขึ้นจริงๆโดยเฉพาะในเรื่องของคดียาเสพติด
ทีนี้ต้องถามท่านนิดนึงท่านมีปัญหาอะไรบ้างไหมเนี่ยเมื่อมันจำนวนผู้ต้องขังมันเยอะสักขนาดนี้
ภารกิจสำคัญก็คือในเรื่องของการแก้ไขพฤตินิสัยเขานะครับ ทางเรือนจำเนี่ยมีโครงการต่างๆเนี่ยมากมายหลายอย่างนะครับอาทิเช่นโครงการที่เราใช้ทางด้านธรรมะมาบำบัดนะครับโครงการการสร้าง
ธรรมะ
การสร้างกลุ่มนะครับเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้เจ้านายหลายพระองค์เนี่ยนะครับได้พระราชทานโครงการดีๆนะครับที่เป็นโครงการพระราชดำริเนี่ยให้กับทางเรือนจำนะครับน้อมนำไปปฏิบัติเนี่ยหลายโครงการ สุดท้ายก็คือเราเป็นห่วงที่ผมได้กราบเรียนไปเบื้องต้นว่าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาพ้นโทษออกไปแล้วเนี่ยเขาต้องอยู่กับสังคมได้เขาต้องไม่กลับไปทำร้ายสังคมอีกเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องสร้างอาชีพให้กับเขานะครับแล้วก็ให้โอกาสกับเขาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีโครงการในเรื่องของการฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังทั่วประเทศ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูกันนะครับว่าของดีที่มาจากเรือนจำเนี่ยมีชิ้นไหนที่โดนใจอาจารย์ยิ่งศักดิ์บ้างนอกจากผ้าคลุมไหล่แสนสวยแล้วสักครู่หนึ่งในรายการปากต่อปากครับ อาจารย์เล็งไว้ก่อนนะ อาจารย์อย่าเพิ่งซื้อดูก่อน
ปากต่อปาก
ตอนนั้นคุณแม่บอกว่าไปไหมลูกสี่แยกคอกวัวนะลูกเขามีขายสินค้าของพวกนักโทษเราตกใจมากเลยผู้ต้องขังภาพเป็นลบมากในความรู้สึกของคนรุ่นเก่าๆเขาทำของขายได้สินค้าเขาสวยมากมีมาตรฐานแล้วก็ถูกมาก
สนับสนุนปากต่อปากโดยสายการบินแอร์เอเชีย เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนบอกต่อกันไป ปากต่อปาก
เป็น makeup artist มา 30 ปี แค่จับก็รู้ว่าอายไลเนอร์แท่งนี้
มืออาชีพอายไลเนอร์มิสทีน Super Black ด้วยกลไกอัจฉริยะกรีดง่ายดำทะลุขีดสุดของเฉดสีดำอายไลเนอร์มิสทีน Super Black มิสทีนมาแล้วค่ะ
อร่อยง่าย คลายหิว เจเล่ซุปเปอร์ไลท์สดชื่น อยู่ท้อง
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีมันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันเหลือนิดเดียว
อุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงานเข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
ธุรกิจผมนะครับต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าในและก็ต่างประเทศ ที่ผมเลือกแอร์เอเชียนะครับเพราะมีเที่ยวบินที่ผมเลือกเยอะไปเช้าเย็นกลับก็ได้ในบางเส้นทางเนี่ยเกือบ10 flight เนี่ย สะดวกมากครับ
ใครๆก็บินได้แอร์เอเชีย
ชอบครับ
ไอโอดีนอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงไอโอดีนมันอยู่ในอาหารทะเล นะครับไไอโอดีนมีอยู่ที่ไหนอีกบ้างครับ
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย เย้
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
เอ้าเชิญเชิญเข้ามาแขกไปใครมาเชิญเข้ามาเร็วรีดื่มเฉาควยแก้ควยสดชื่นสิน้ำมะพร้าวหอมดีมีให้ไม่ขาดเหลือ
งานเล็กหรืองานใหญ่ได้ทุกเมื่อถูกใจแค่เกลือเมื่อมีเมจิกฟาร์ม
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก สนับสนุนปากต่อปากโดยเครื่องปรับอากาศอิมิเนน กลุ่มปตท.
ท่านเจ้าขานี่ก็ผลงานผู้ต้องขังเหรอคะ
ใช่ครับ
ตายสวยมากเลยนะอันนบ
สวยงามมากครับ
ตายดูสิ
เพราะว่าช่วงนี้นะครับในรายการปากต่อปากจะพูดคุยถึงผลงานของผู้ต้องขังในเรือนจำนะครับถึงความพิเศษว่าพวกเขาเนี่ยมีฝีไม้ลายมือยังไงบ้างก่อนอื่นถามก่อนเลยนะครับท่านอธิบดีครับว่าเรามีการฝึกวิชาชีพให้เขาเนี่ยในสาขาไหนบ้างครับท่านครับ
ในการฝึกวิชาชีพเนี่ยนะครับเราฝึกหลายสาขาวิชาชีพนะครับ เช่นยกตัวอย่างก็คือเรื่องของช่างไม้นะครับช่างเหล็กนะครับแล้วก็ในเรื่องของการถักทอสานทั้งหลายนะครับบางที่เราก็มีการเลี้ยงไหม
ครับ ครับ
นะครับบางที่ก็มีการ ฝึกในเรื่องศิลปะต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่างเขียนช่างปั้นช่างอะไรต่างๆเนี่ยมีแล้วแต่ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยอันนั้นก็จะมีแตกต่างกันออกไป
แล้วแต่ภูมิภาคด้วยใช่ไหมครับตอนนี้อาจารย์แบกทุกอย่างเลยครับท่านอธิบดีครับ
ครับใช่ครับ
ทั้งหมดผลิตภัณฑ์มันมีประเภทอะไรบ้างคะช่างไม้เครื่องของใช้ในบ้าน
หนึ่งก็เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับหนึ่งเฟอร์นิเจอร์สองก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งทอนะครับสามก็จะเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์
เฟอร์นิเจอร์ อ๋อเกษตรอินทรีย์ด้วย
นะครับ เกษตรอินทรีย์พวก ข้าวนะครับแล้วก็ผักทั้งหลายที่ปลอดสารพิษ
ประทานโทษในคุกมีที่ดำนาด้วยเหรอคะ
เรามีที่ที่เราดูแลเนี่ย เป็นแสนไร่เลยนะครับทั่วประเทศนะครับ
อ๋อ แล้วก็ส่งผู้ต้องขังไปดำนา
ครับครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์จำได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะท่าน กรมราชทัณฑ์เคยจัดขายของเนี่ยเป็นครั้งแรกๆตอนนั้นอันนบต้องยังไม่เกิด
ครับ ผมยังหรอกครับ
46 ปีมาแล้ว
46 ปีตอนนั้นคุณแม่บอกว่าไปไหมลูกสี่แยกคอกวัวนะลูกเขามีขายสินค้าของพวกนักโทษเราตกใจมากเลยผู้ต้องขังภาพเป็นลบมากในความรู้สึกของคนรุ่นเก่าๆเขาทำของขายได้สินค้าเขาสวยมากมีมาตรฐานแล้วก็ถูกมาก
นะฮะ
ครับอันนี้ต้องให้เครดิตท่านอดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ครับ
ท่านประดิษฐ์พนิชการนะครับท่านเป็นคนริเริ่มโครงการนี้เป็นครั้งแรกนะครับโดยที่ไปจัดแสดงโชว์ที่บริเวณสี่แยกคอกวัวเรียกศูนย์แสดงสินค้าไทยในสมัยนั้นพอเราฝึกอาชีพให้กับนักโทษทั่วประเทศเนี่ยสินค้าที่ได้ออกมาเนี่ย
ครับผม ครับ ใช่
ครับ
เราก็ต้องหาทางที่จะระบายออกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ต้องเอา สินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ยไปจำหน่ายเพื่อหารายได้กลับมาเป็นทุนในการที่จะฝึกอาชีพสำหรับรุ่นต่อๆไป
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือรายได้ที่ได้มาก็จะตอบแทนกลับไปสู่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับจะได้ 15%
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนักโทษจะได้ 50% สินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมแต่ว่าราคาเป็นแบบลักษณะของสินค้าทั่วไปในปีนี้เนี่ยเราตั้งชื่องานนิทรรศการสินค้าราชทัณฑ์ว่าของดีที่คุกจริงๆเราที่นำมาแสดงเนี่ยก็เป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับเป็นส่วนน้อยนะครับ
ส่วนน้อยเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้ไม่ถึง 2% นะครับ
จ้ะ
ที่ของที่เรามีมาทั้งหมดอย่างเฟอร์นิเจอร์ชุดแรกที่นำมาแสดงอันนี้ก็จะเป็นชุดมุกนะครับเป็นสินค้าเก้าอี้มุก3ชิ้นนะครับผมให้
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คุณอนบทายว่าสินค้าเนี่ยราคาสักเท่าไหร่
น่าจะหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับ
39,000 บาท
โอ้
นะครับ
อันนี้ทายได้ใกล้เคียงมาก
39,000 บาทครับ
ทำไมอ่านรถไม่นั่งให้ดูคุณผู้ชมจะได้รู้เก้าอี้นั่งได้นะคะ
แล้วลองรับน้ำหนักอาจารย์ได้ไหมครับ
อ๋อสบายครับ
เนี่ยโอเคไหม ตัวนี้ดูดีนะ
ครับ
ดูดีมาก
ครับ นี่ถัดมาก็จะเป็นเก้าอี้อันนี้เราเรียกว่าเก้าอี้ประสบโชคเป็นชื่อทำจากไม้สักครับ
ครับ นะฮะ
นั่งแล้วโชคดีเหรอคะ
โอ้
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
โอเคงั้นหนูนั่งก่อนเลย
นั่งก่อนเลย
ประสบโชคนะคะ
อันนี้เนี่ยไม้สักแบบนี้ผมว่าน่าจะประมาณสัก 5-6 พันได้ไหมครับท่านอธิบดีครับ
ครับก็อันนี้เราขายกันอยู่ 2,700 ผมให้คุณอนบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทายนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นจิตรกรรมปั้นนะครับจากขี้เลื่อย
โอ้
ทายสิครับเท่าไหร่ครับ
อันนี้สมมติว่าต้อง40,000อาประภาพแบบนี้
ผมว่าน่าจะประมาณสัก 38,000
6,500 บาท
6,000อนบซื้อเถอะ
งานดีขนาดนี้เนี่ยถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับในงานนอกจากจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรพิเศษอีกไหมครับท่านครับ
ครับ ก็ในส่วนของปีนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีหนึ่งเนี่ยที่จะแตกต่างจากทุกปีก็คือ
ครับ
จะมีการนำพวกสัตว์เลี้ยงที่เราได้มีการเพาะ
อ๋อเหรอครับ
นะครับก็เช่นพวกกระต่ายนะครับไก่แจ้ไก่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับลูกแกะลูกแพะอะไรต่างๆนะครับก็มาจำหน่ายด้วยนะครับในงานครับ
ครับ โอ้เหรอครับผมชอบมากเลยผมอยากเลี้ยงไก่แจ้นะครับ
ครับ
และที่สำคัญนะครับอาจารย์ครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวหนึ่งเป็นข่าวดังมากก็คือบรรดาการเต้นนะครับกังนัมสไตล์
อ๋อครับ
ใช่
คุกเนี่ย
ครับ
อันนั้นเป็นยังไงมันมีที่มายังไงครับท่านครับ
ในคุกมีเต้นกลางนามงงมากเลย
ก็เป็นแนวความคิดของท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
อ๋อไม่ใช่ท่านอธิบดีเต้นเองเหรอคะ
ไม่ครับ
อ๋อท่านอธิบดีลงมือเองเลย
ไม่ใช่ครับเป็นแบบมุมมองความคิดร่วมกันครับ
อ๋อ
ก็ครั้งแรกจะไปเต้นเหมือนกันครับแต่ว่ากลัวจะเสียภาพพจน์
ไม่หรอกท่านอธิบดีเต้นได้ค่ะ
นะครับเพราะว่า
ผมไม่ควร
เต้นสู้เขาไม่ได้นะอาจารย์นะครับเพราะท่าเขาจะแปลกกว่าคุณทราย
อ๋อเหรอ
นะครับเขาก็จะมี create ของเขาอีกเราเลยเรียกว่ากังนำสไตล์คุก
อ๋อเลยสไตล์คุกเลยนะครับ โอ้โหน่า
ครับ
กังนำสไตล์คุก
สนใจมาก
ครับ
อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมดีๆมากมายเราลองไปฟังความเห็นกันบ้างดีไหมครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เรือนจำให้โอกาสเขาในการฝึกด้านต่างๆเชิญชมกันเลยครับ
จ้ะ
ก็รู้สึกผ่อนคลายสนุกสนานนะคะ ได้มีความสุขกับเพื่อนๆของเพศสองทั้งรายใน ในคุกเนี่ยค่ะ
กิจกรรมนะครับที่คือมีทั้งคาราโอเกะรอบแรกนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆแล้วล่าสุดก็เป็นกำนันสไตล์นี่แหละค่ะล่าสุดที่ปล่อยให้โอกาสเราได้มารวมความสามัคคีกันได้มาซ้อมได้มาฝึกด้วยกันรู้แพ้รู้ชนะก็ตรงนี้แหละค่ะ
รักสามัคคี แล้วก็ได้ สุขภาพที่แข็งแรง
ผ่อนคลายให้ความสนุกสนานไม่เครียดครับสำหรับนักโทษ
อยากให้มีอย่างนี้อีก หลายๆครั้งครับทั้งปีเลยครับสนุกดีครับ
ปากต่อปาก
ก็เป็นความรู้สึกนะครับ หลังจากที่ท่านอธิบดีได้ฟังไปแล้วเนี่ยคิดว่าเรามาถูกทางหรือยังครับในการที่ให้พวกเขาได้มีโอกาสนะครับ
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามทำกันอยู่นะครับแต่ว่าเรายังคิดว่ามันยังไม่พอนะครับหลายๆส่วนก็คงจะต้องมีการ แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้มากกว่านี้
ครับ
เกิดท่านให้สวัสดิการการเลี้ยงดูดี เงินทองค่าตอบแทนก็ให้เยอะเขาก็ไม่อยากจะออกจากคุกท่านจะทำยังไงคะ
คงไม่มีครับนะฮะคงไม่มีเพราะว่าเรา วันที่ปล่อยตัวพ้นโทษนะไม่มีใครขออยู่ต่อสักคน
อ๋อเหรอคะพอเขากลับออกไปเนี่ยสังคมต้อนรับเขาไหมเขากลับเข้าไปทำงานเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์เย็บปักถักร้อยรับเขาไหมคะหรือว่าเห็นเขามีคดีผ่านคุกผ่านตารางมาอุ้ยไม่เอาฉันกลัวอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เป็นความยากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ในส่วนของกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยเราก็พยายามจะหาโอกาสแบบนั้นเนี่ยให้กับเขานะครับวันนี้เราได้มีการ ทำ MOU กับทางกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อที่จะหางานก็คิดว่าในโอกาสต่อๆไปเนี่ยนักโทษที่พ้นโทษเนี่ยจะ มีรายการเลยว่าในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยมี
แรงงานอะไร
มีตำแหน่งไหนว่างนะครับแล้วก็รายได้เท่าไหร่ไปทำที่ไหนอะไรต่างให้เขาเลือก
ช่วงท้ายอยากให้ท่านได้ฝากนิดนึงสำหรับการเชิญชวนให้ไปดูของดีที่คุกนะครับแล้วก็รวมไปถึงให้กำลังใจรวมไปถึงเปลี่ยนทัศนคติของคนทั่วไปครับเชิญได้เลยครับ
ก็อยากจะฝากนะครับว่าในระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 17 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้จัดให้มีงานนิทรรศการ สินค้าราชทัณฑ์ขึ้นนะครับโดยใช้ชื่อว่าของดีที่คุกนะครับเราจัดกันขึ้นที่บริเวณกลุ่มเรือนจำคลองเปรมนะครับอยู่ต้นถนนงามวงวานไปมาสะดวกครับนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนก็คือว่า วันนี้สังคมเนี่ยถ้าให้โอกาสพวกเขาเหล่านั้นที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับได้อยู่ร่วมกับพวกเราได้อย่างดีเนี่ยนะครับผมว่าก็จะเป็นโอกาสให้กับพวกเขานะครับที่จะไม่หวนกลับไปกระทำความผิดอีกนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า วันนี้เนี่ยนอกจากการฝึกให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีความรู้ทางด้านวิชาชีพต่างๆแล้วเนี่ยทางราชทัณฑ์เองก็อยากจะแบ่งเบาภาระของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นในภาคอุตสาหกรรมภาคผลิตต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้ค่าแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็น300 บาทนะครับแต่ว่าเรามีกลุ่ม นักโทษอยู่ในเรือนจำทั่วประเทศเนี่ย 240,700 กว่าคนที่ท่าน
สามารถช่วยประหยัดแรงงานได้เนาะ
ผมจะเอากลุ่มแรงงานกลุ่มนี้นะครับ มาทำเป็นแรงงานรับจ้าง นะครับเรามีงานหลายประเภทที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาเขาออกไปทำนอกคุกให้เขาทำในคุกก็ได้นะครับและกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ทำงานได้อย่างพิเศษกว่าคนอื่นเพราะว่าหนึ่งครับเขาไม่มีขาดแน่นอนและที่สำคัญก็คือค่าแรงก็จะถูกกว่าข้างนอก
แต่ยังไม่หมดนะครับอาจารย์เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเรายังมีเรื่องราวของการใช้ดนตรีบำบัดให้พวกเขาที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยมีความผ่อนคลายด้วยกับดนตรีพิณแก้วนั่นเองนะครับแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณนพครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะพบกับพิณแก้วในช่วงหน้านะครับตอนนี้มีเรื่องหนึ่งที่พูดกันปากต่อปากมากเพราะว่าวันที่ 14 ธันวาคมนี้อีกไม่กี่วันแล้วนะครับจะหมดสิทธิ์แล้วนะครับในการพิสูจน์สัญชาติของแรงงานต่างด้าวเราไปดูกันนะครับว่ากรมการจัดหางานนั้นเขามีมาตรการในการดูแลส่วนนี้อย่างไรบ้างเชิญชมกันเลยครับ
แรงงานต่างด้าวที่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติและเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะได้รับสิทธิเท่าเทียมกับแรงงานไทยตามมาตรฐานสากลซึ่งมีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. จะต้องรายงานตัวทุก 3 เดือนณสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสถานีตำรวจท้องที่ที่ตนเองมีภูมิลำเนา 2. ห้ามเปลี่ยนนายจ้างยกเว้นนายจ้างเดิมเสียชีวิตนายจ้างเลิกจ้างหรือเลิกกิจการนายจ้างทำทารุณนายจ้างไม่ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานหรือได้รับความยินยอมจากนายจ้าง 3. สามารถเดินทางออกนอกพื้นที่หรือไปต่างจังหวัดหรือขอ Re-entry วีซ่ากลับประเทศได้ 4. สามารถอยู่ในราชอาณาจักรได้เป็นเวลา 2 ปีและสามารถต่ออายุได้อีก 2 ปี 5. จะได้รับสิทธิในการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน 6. สิทธิได้รับการคุ้มครองและดูแลด้านสุขภาพ
มันได้ประโยชน์เหรอคะตอนนี้มีแต่คนเดินเข้าคุกกันวันไม่รู้กี่คนมันจะไปไหวเหรอคะใช้ประโยชน์อย่างเงี้ย
คือ ที่จริงแล้ว เวลาที่ผมเข้าไปสอนดนตรีเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจเข้าไปสอนดนตรี แต่ว่าใช้ดนตรีเป็นแค่สื่อในการพัฒนาเขา ซึ่งอย่างแรกเลยนะอาจารย์ดนตรีเนี่ยมันทำให้จิตใจเขาสงบนิ่งและเย็น
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
ไอโอดีนอยู่ที่ไหนนะ นี่ไงไอโอดีนมันอยู่ในอาหารทะเล นะครับไอโอดีนมีอยู่ที่ไหนอีกบ้างครับ
มีอยู่ในเกลือบริโภค เสริมไอโอดีนนะจ๊ะ
แล้วก็ ในแกงจืดชามนี้ด้วย เย้
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
เอ้าเชิญเชิญเข้ามาแขกไปใครมาเชิญเข้ามาเร็วรีดื่มเฉาก๊วยแก้ควยสดชื่นสิน้ำมะพร้าวหอมดีมีให้ไม่ขาดเหลือ
งานเล็กหรืองานใหญ่ได้ทุกเมื่อถูกใจแค่เกลือ
เมื่อมีเมจิกฟาร์ม
เพิ่งได้โบนัสมาค่ะ ก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ เลือกแอร์เอเชียก่อนเลยแหละ เพราะราคาจ่ายไหว
มีเส้นทางให้เลือกเยอะมาก
ก็กะว่าจะไปฮ่องกงค่ะ แล้วบินกลับมาจากมาเก๊าทำงานหนักต้องเที่ยวให้คุ้มค่ะ
ใครๆก็บินได้ แอร์เอเชีย
เลือกถูกค่ะ
อร่อยง่าย คลายหิว เจเล่ซุปเปอร์ไลท์สดชื่น อยู่ท้อง
จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และมูลนิธิรักเชียงราย เชิญสาวงามเข้าร่วมประกวดมิสอาเซียน 2012 ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนจังหวัดเชียงราย ชิงรางวัลเงินสด 1 ล้านบาท เปิดรับสมัครวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดาวน์โหลดใบสมัครได้ทาง www.chicchannel.com และสมัครด้วยตนเองที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชและเซ็นทรัลพลาซาทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามได้ที่ 029384532 สนับสนุนโดย
ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเรื่องกฤษฎาภินิหารนะครับ ก็คงจะได้เห็นว่าในหลวงทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ได้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ภูมิใจในหลวงของเรา
เราจะรักในหลวงมากขึ้น และเราจะมองเห็นถึงวิธีการที่ในหลวงท่านทำกับประชาชนของท่าน เมื่อเราให้ความรักกับใครนะครับ สิ่งที่ได้ตอบแทนมาก็คือความรัก
ไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนหรือเราจะเป็นใครไม่ว่าเราจะผิดพลาดมากี่ครั้งถ้าเราเพียรที่จะทำความดีจะทำให้ท่านเนี่ยเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นะครับ
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก สนับสนุนปากต่อปากโดยเจเล่ไลท์
AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับที่จบไปนั้นนะครับก็คือเสียงพิณแก้วนะครับจากอาจารย์วีรพงษ์ทวีศักดิ์นะครับซึ่งเป็นครูสอนพิณแก้วนะครับท่านเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
เห็นบอกว่า
ครับ
ไปใช้ดนตรีแบบนี้ในสถานพินิจ
ในเรือนจำด้วยใช่ครับ
ในเรือนจำ มันได้ประโยชน์เหรอคะตอนนี้มีแต่คนเดินเข้าคุกกันวันไม่รู้กี่คนมันจะไปไหวเหรอคะใช้ประโยชน์เนี้ย
คือ ที่จริงแล้ว เวลาที่ผมเข้าไปสอนดนตรีเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจเข้าไปสอนดนตรีแต่ว่าใช้ดนตรีเป็นแค่สื่อในการพัฒนาเขาซึ่งอย่างแรกเลยนะอาจารย์ดนตรีเนี่ยมันทำให้จิตใจเขาสงบนิ่งแล้วเย็นแล้วที่ผมไปสอนนี่คือให้เขาได้ลองเล่นด้วยนะคราวนี้เวลาที่เขาเล่นเนี่ยเขาต้องมีสมาธิสูงมาก
ครับ อืม นะครับ ครับ
แล้วค่อยๆฝึกไปเนี่ยเขาจะค่อยๆมีสมาธิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คือเขาถึงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ผู้ต้องขังไม่ได้เล่นแบบนี้นะฮะผู้ต้องขังจะได้แก้วคนละใบเดียว
ฮะ อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ถื
ถู
อใบหนึ่งแล้วเขา
แล้วมันจะเป็นเสียงอะไรเนี่ยมันถูมันก็ได้
ก็ถือใบเดียวใช่ไหมครับแล้วก็ถูใบเดียวแล้วก็เป็นโน้ตคราวนี้
อ่า
ยืนกับ60คนอย่างเงี้ยคนหนึ่งก็โน้ตหนึ่งแล้วเราอยากให้โน้ตไหนเราก็ชี้แล้วเขาก็เล่นเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมีสมาธิในการสังเกตเราตลอดเวลา
อืม อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วผลที่ได้นี่เป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็คือมันทำให้เขามีสมาธิเพราะว่าเวลาที่เขาเรียนเนี่ยคือเขาไม่รู้โน้ตไม่รู้อะไรไงเขาถือแก้วแล้วเขาก็รออย่างเดียว
ครับ อืม อืม
ไอ้อาการจดจ่อรอเราชี้แล้วเล่นเนี่ยทั้งชั่วโมงเนี่ยมันทำให้ คือเขาอยู่กับปัจจุบัน
แสดงว่าไม่ทำให้เขากำลังคิดว่าเนี่ยเพ้อเจ้อ
ครับ
ไม่เลย
ติดคุกแล้วฟุ้งซ่าน
ใช่ ใช่แล้วเขาก็อยู่กับ
อืม
อ๋อ
การเล่นอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยเขาก็มีสมาธิแล้วก็ประโยชน์ในการที่ผมได้รับก็คือที่ผมเห็นนะก็คือว่าพอเขาได้เล่นปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองว่าได้ทำกิจกรรมที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับแล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่สนใจบ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยมีความสามารถแต่ว่ายังไม่ได้คิดถึงการเป็นจิตอาสาที่จะไปช่วยเหลือคนในสังคมนะครับ
ใช่
ในเรือนจำนี่ผมอยากจะบอกว่าเราอาจจะคิดว่าเข้าไปในเรือนจำคนที่อยู่ในเรือนจำก็คือคนที่ทำความผิดคนไม่ดีใช่ไหม
อืม ครับ
ครับ
แต่ในความจริงอยากจะบอกคนในสังคมว่า ถึงแม้เขาจะทำความผิดเคยทำความผิดมาก็จริงนะแต่เราก็ต้องให้โอกาสเขา
อืม โอ
ต้องให้โอกาสเขากลับตัวครับ
้ ครับ
แต่โอกาสมันก็ยังเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะแต่อาจารย์ทำสิ่งหนึ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือทำให้เขาจิตใจสงบและกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวพอจิตใจเขาสงบปัญญาเขาก็เกิดเขาก็จะทบทวนสิ่งที่ผ่านมาว่าเขาทำผิดตรงไหน
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะมองเห็นอนาคตได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ใช่ครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด
ครับแสดงว่าสังคมของพวกเขานี่ก็ไม่ได้แบบเลวร้ายเหมือนกับที่คนภายนอกมองเลยใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ หลายคนดีมากๆหลายคนดีมาก
นี่ก็ถือว่าเป็นคำยืนยันนะครับจากแขกรับเชิญของเราที่มีความเสียสละด้วยการนำเอาความชอบแล้วก็ความเชี่ยวชาญของตัวเองเนี่ยไปใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นที่ต้องการจะผ่อนคลายด้วยต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับแล้วเดี๋ยวเชิญไปเล่นในงานของเราสองคนได้นะครับ
ผมครับ ได้ครับยินดี
คุณผู้ชมครับหลังจากผ่อนคลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของดนตรีจากพินแก้วเนี่ยผมก็มีโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการนะครับสำหรับคนที่ต้องการผ่อนคลายในการดูภาพยนตร์กันบ้างนะครับทางโมเดิร์นไนน์นะครับได้ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาครับจัดโครงการดีๆขึ้นมาที่ชื่อว่าโครงการเทิดเกล้านะครับจากคำสอนของพ่อนั่นเองด้วยการนำเอาหลักคำสอนนะครับที่น่าสนใจมากมายนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษานะครับมาสร้างเป็นหนังทั้งหมด 9 เรื่องด้วยกันแต่ละเรื่องนี้ก็จะแทรกคำสอนที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกตัญญูเรื่องของความมีน้ำใจแล้วก็เรื่องอื่นอีกมากมายด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดตามความคืบหน้าได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับรายได้นั้นก็จะนำไปสมทบทุนนะครับเพื่อทำตามโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านหลายโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนี้ด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวผ่อนคลายดีๆนะครับต้องการจะบอกมาทางรายการปากต่อปากบอกกันได้เลยครับทาง Facebook ของปากต่อปากโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับจะโทรมาก็ได้ที่ 02 935 6870 จะส่ง SMS มาชมได้นะครับว่าโอ้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยควรจะไปจัดการนะครับพินแก้วแต่อาจจะเป็นพินตะหลิวพินกระทะแทนเนี่ยนะครับก็ส่งมาได้ที่ 4111255 นะครับเรายินดีเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณจอ LED สวยๆจากบริษัท NBC Ad ด้วยนะครับพบกับปากต่อปากได้ใหม่ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้วันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเพลงอีกหนึ่งเพลงให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์โดยเฉพาะได้ไหมครับ
อาจารย์เขาไม่อยากฟังแล้วเขาอยากเล่นเอง
ตกลงอาจารย์ระวังแก้วแตก อาจารย์ระวังแก้วแตก อาจารย์ระวัง
ปากต่อปาก